ไวรัลภาพลวงตาภาพกระป๋องน้ำอัดลมสรุปเป็นสีแดง ใช่ไหม นั่งจ้องกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเฉลยมาหงายเงิบกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกสำหรับภาพปริศนา กระป๋องน้ำอัดลม ที่บางคนมองเป็นสีแดงตั้งแต่แวบแรกที่เห็นไกลๆ แต่บางคนกลับมองว่าเป็นสีขาวดำไม่ว่าจะซูมดูเป็นชั่วโมงชั่วโมงแค่ไหน ก็ยังเห็นเพียงจุดสีดำบนพื้นสีขาวเท่านั้นสุดท้าย จึงเป็นประเด็นถกเถียงในโลกออนไลน์ไม่สิ้นสุด ต่อมาดร.เจษฎา เด่นดวงบรรณอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แชร์โพสต์ ให้ความรู้เรื่องดังกล่าวลงใน Facebook เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์โดยพบว่าภาพปริศนานี้ถูกโพสต์ครั้งแรก เมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาผ่านทางเพจของอากิโยชิ คินเทคศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาจากสถาบัน The College of Letters ของมหาวิทยาลัย Ritsumeikan University ในเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเจ้าตัวเฉลยว่าเบื้องหลังการสร้างภาพศิลปะลวงตานี้แท้จริง กระป๋องน้ำอัดลมที่ดูเหมือนสีแดง ประกอบไปด้วยจุดสีขาวดำอย่างสุ่มๆเท่านั้น และเขายังได้โพสต์ภาพอีกภาพไว้ในคอมเมนต์ด้วย ซึ่งเป็นภาพกระป๋องน้ำอัดลมที่ดูเหมือนเป็นน้ำเงินแต่แท้จริง ประกอบไปด้วยจุดสีขาวดำอย่างสุ่มๆเช่นกัน แล้วทำไมเราถึงมองเห็นกระป๋องนั้นเป็นสีแดงสำหรับคำอธิบายที่ว่าทำไมเราถึงมองเห็นกระป๋องน้ำอัดลมนั้นเป็นสีแดงทั้งที่ในภาพมีแต่สีขาวดำเขียว หรืออีกภาพที่เห็นกระป๋องเป็นสีน้ำเงินคำตอบอยู่ที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า simultaneous color contrast หรือการตัดกันของสีพร้อมๆกันเกิดขึ้น เมื่อมีพื้นที่สีสองสีที่มาอยู่ข้างกันและส่งอิทธิพลต่อกันและกัน จนทำให้ไปเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของเราต่อสีนั้น ที่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากว่าโดยปกติแล้ว การรับรู้สีสันของเรานั้นเกิดขึ้น จากการทำงานขององค์เซลล์ประสาทรับแสงรูปโคน cone cell ที่ส่งสัญญาณไปที่สมองและสมองจะประมวลผลโดยอาศัยการประเมินการตัดกัน contrast ของสีสันของสิ่งที่ตั้งใจดูนั้นเทียบกับสีอื่นๆ ในรูปดังนั้น เมื่อเราดูภาพดังกล่าวเซลล์รูปโคนที่เห็นการตัดกันของสีสามสี ขาว ดำ เขียวไซอัน บนภาพเมื่อส่งสัญญาณไปที่สมองสมองกลับตีความเพี้ยนไปจากความเป็นจริง เกิดเห็นสีที่สีเพิ่มขึ้นมา คือบอกว่าเห็นสีเทาเป็นสีแดง สมองของคนเรานั้นทำงานคล้ายกับระบบ white balance ในกล้องดิจิตอลที่พยายามจะปรับแก้สีที่เรามองเห็น ทั้งที่ความจริงแล้ว ไม่ได้เป็นเช่นนั้นตัวอย่างเช่น เมื่อเราอยู่ในห้องที่เปิดไฟเป็นสีอมส้มสมองของเราก็พยายามปรับแก้สีทั้งหมด เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นโดยการบอกว่าสีส้มนั้นเป็นสีขาว ด้วยเหตุนี้พอเราดูภาพกระป๋องน้ำอัดลมในรูปจากระยะไกลสมองก็ตีความเหมือนกับว่า เรากำลังอยู่ในห้องที่มีสีเขียวและพยายามเปลี่ยนสีเขียวไซอันให้กลายเป็นสีขาวเลยยอทำให้บริเวณที่เป็นสีเทา คือมีแต่สีขาวกับสีดำกลายเป็นสีแดง เพราะว่าเมื่อสีแดงอยู่ในห้องที่มีแสงสีเขียวแสงสีแดงนั้นจะกลายเป็นสีเทาเหมือนการกลับสีกันเป็นสีตรงกันข้าม สรุปสั้นๆ คือภาพลวงตาพวกนี้เป็นผลจากการตัดกันของสีในภาพทำให้สมองของเราพยายามปรับสีให้กลับเป็นกลางเลยทำให้เกิดความเพี้ยนของสีในภาพขึ้นเห็น สีที่ตรงกันข้าม กับสีส่วนใหญ่ในภาพนั้นเกิดขึ้นให้เห็นได้ไม่ได้เป็นเพราะว่า เราจดจำว่ากระป๋องน้ำอัดลมยี่ห้อนี้ต้องสีแดงอย่างที่บางท่านเข้าใจ